I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สีขาวใส่แล้วพังลิเวอร์พูลเจออาถรรพ์เสื้อสีขาวใส่แล้วแพ้ชัวร์แม้เจอทีมบ๊วยก็ตาม เปิดสถิติสุดพังนะครับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลเจออาถรรพ์เสื้อสีขาวเล่นงานใส่แล้วแพ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้เจอทีมบ๊วยในศึกพรีเมียร์ลีกก็ตามนะครับ คนหลงจากการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษนะครับนัดที่ สิบสาม ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งหงส์แดงของเราก็บุกไปแพ้กับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ยังมีแค่ สิบหก คะแนนเท่าเดิมจาก สิบเอ็ด นัดส่วนทีมเยือนนะครับชนะในนัดแรกในรอบ เก้า นัดและมีเพิ่มไปเป็น เก้า คะแนนจากการเล่น สิบสอง นัดหนีบ๊วยได้สำเร็จนะครับอย่างไรก็ตามนะตั้งแต่ที่หงส์แดงลิเวอร์พูลเปลี่ยนมาใช้ชุดแข่งขันสีขาวล้วนเป็นชุดเยือนประจำปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ซึ่งเปิดตัวออกมาในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมในปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับใส่แข่งในครั้งแรกในรายการ The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นศึกแดงเดือดในไทย ก็แพ้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ไปขาดลอย สี่ศูนย์ ที่สนามราชมังกีฬาสถานที่กรุงเทพและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลิเวอร์พูลก็ไม่เคยได้รับชัยชนะในชุดสีขาวอีกเลยเดี๋ยวสำหรับเกมที่ลิเวอร์พูลของเราใส่ชุดสีขาวและแพ้มีดังนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ลิเวอร์พูลแพ้กับแมนเชสเตอร์ สี่ศูนย์ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ลิเวอร์พูลแพ้กับแมนยู หนึ่งสอง วันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ลิเวอร์พูลแพ้กับอาร์เซนอล สองสาม วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันสอง ลิเวอร์พูลแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอย่างไรก็ตามหงส์แดงก็ยังมีชุดแข่งแบบที่สามให้เลือกใช้นั่นก็คือสีเขียวเข้มเป็นหลักที่พวกเขายังไม่เคยได้ใส่ลงสนามสักเกมเดียวโดยเกมเยือนนัดต่อไปพวกเขาจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์อังกฤษในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะล้างอาถรรพ์สีขาวที่แพ้ชัวร์ๆได้หรือไม่นะฮะโอ้โห สื่อประเมินลิเวอร์พูลกลับมาพบกับวิกฤตผู้เล่นในระดับบาดเจ็บเช่นเดียวกับปี สองพันยี่สิบ และการที่ไม่ซื้อกองกลางเพิ่มเติมคือความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของเจอเก้นคล็อป มีการวิเคราะห์จากสื่อในประเทศอังกฤษนะครับว่าเหตุผลใดทำไมผลงานของลิเวอร์พูลถึงยังไม่ฟื้นหลังจากที่บุกไปพ่ายให้กับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมบ๊วยของตารางคะแนนในค่ำคืนที่ผ่านมาจนทำให้หลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลกำลังพบกับวิกฤตผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเหมือนกับช่วงปี สองพันยี่สิบ ตามมาหลอกหลอนพวกเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังพบว่าในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลมีผู้เล่นหมุนเวียนได้รับบาดเจ็บมากถึง สิบเก้า คนเลยทีเดียว โดยสิ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าลิเวอร์พูลไม่มีตัวผู้เล่นที่ได้ใช้งานมากพอนั้น สามารถสังเกตได้จากการจัดตัวของเจอร์เก้นคล็อปในเกมล่าสุดที่บอสชาวเยอรมันรายนี้จำใจที่จะต้องส่งเคอร์ติส โจนส์ลงเล่นเป็นผู้เล่นตัวจริง เพราะณตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่เหลือนักเตะอาวุโสให้พร้อมได้ใช้งานอีกแล้ว รวมไปถึงการส่งอเล็กออกเล็กเชมเลนลงในช่วงครึ่งหลังนั้น ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าลิเวอร์พูลไม่มีตัวเลือกอื่นในการเปลี่ยนตัวอีกแล้ว ดังนั้นจึงจำใจจะต้องส่งอเล็กออกเล็กเชมเลนลงสนามไปแบบเสี่ยงดวงเอาดาบหน้า โดยตั้งแต่คีย์แมนคนสำคัญของทีมได้รับบาดเจ็บ จนทำให้ลิเวอร์พูลมีผลงานที่ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ มีดังนี้ ดาร์วิน นูเยส ลุยดิอาร์ต ดิโกโจตา นาบีเกตา อิบราฮิมาโกนาเต้ เจมาติป อาตูเมโล และติโกอาคันราดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลจะสามารถฟื้นตัวกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีได้อีกครั้งแล้วแล้วก็ พวกเขาจำเป็นจะต้องพึ่งพานักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมาก และกว่านักเตะเหล่านี้จะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยเหลือทีมได้ มันก็คงต้องรอเวลาหลังจบศึกฟุตบอลโลกนู่นเลย ดังนั้นการที่ลิเวอร์พูลไม่เสริมทัพในตำแหน่งแดนกลางในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น มันก็เป็นอีกเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีฟอร์มที่ย่ำแย่ในเวลานี้พอๆกับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเลยก็ว่าได้ และแฟนๆนะครับทางช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไร เราไม่ได้เสริมทัพนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมามากนักในตำแหน่งกองกลาง ลิเวอร์พูลตาลุกเซอร์อัลเฟลิกแตกหักกับตาหมีแอตเลติโกมาดริดและต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย สโมสรลิเวอร์พูลครับก็ตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ากำลังจับจ้องไปที่ดีลในความเคลื่อนไหวของเจ้าเฟลิกกองหน้าของสโมสรแอตเลติโกมาดริดและมีรายงานมาว่าศูนย์หน้ารายนี้เริ่มทนไม่ไหวกับสถานการณ์ของตัวเองในถิ่น วันตาเมโทรโปลิตาโนหลังจากถูกจับเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้งและสไตล์การเล่นของแอตเลติโกมาดริด ที่เน้นเกมตั้งรับนั้นนะครับก็ไม่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของตัวเขาที่ชอบเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับนะฮะโดยรายงานนี้มาจากอาโบลานะครับหนังสือพิมพ์กีฬาชื่อดังของโปรตุเกสก็ได้มารายงานมาว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าซูอัลฟิลิกศูนย์หน้าในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เกิดสถานการณ์ที่ไม่ลงรอยกับดิโก้ซิโมเน่ผู้จัดการทีมตาหมีและดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่นั้นได้เดินทางมาถึงจุดแตกหักและไม่สามารถแก้ไขให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกครั้งแล้วโดยฟังสุดท้ายที่ทำให้ฟิลิกนั่นทนไม่ไหวก็คือเกมอุ่นเครื่องกับคลับบรูกที่ขนาดที่ว่าเกมนี้เป็นแค่เกมอุ่นเครื่องแต่ตัวของซัวฟิลิกนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสถูกส่งลงสนามเลยด้วยซ้ำและที่สำคัญที่สุดนะครับคือเกมที่แอตเลติโกมาดริดพบกับแอตเลติกบิลเบาเจ้าตัวก็มีโอกาสถูกส่งลงสนามเพียงแค่แปดนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันเท่านั้นนะครับซึ่งสิ่งที่ซัวฟิลิกยอมรับไม่ได้จริงๆ และเขาก็เข้าไปสอบถามถึงอนาคตของเขากับทางดิโก้ซิโมเน่จนเกิดการทะเลาะกันในที่สุดนะครับโดยคาดการณ์กันว่ากองหน้ารายนี้กำลังจะถูกแอตเลติโกมาดริดขายออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เลยโดยล่าสุดมีรายงานมาว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะดึงตัวกองหน้ารายนี้เข้ามาร่วมทัพในฐานะตัวแทนของโมซาลาห์ที่มีอายุ สามสิบ ปีแล้ว และซูเอาเฟลิกซ์ก็สามารถรับช่วงต่อจากโมซาลาห์ได้แบบสบายๆนอกจากลิเวอร์พูลแล้วนะครับก็ยังมีสโมสรเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างกำลังจับตาในดีลนี้เช่นเดียวกัน และดูเหมือนว่าค่าตัวจากการประเมินของตลาดนั้นนะครับฟิลิกนั้นน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ หกสิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดก็ยืนยันว่าพวกเขานั้นไม่มีทางที่จะปล่อยตัวฟิลิกออกจากทีมในราคาที่ขาดทุนโดยเด็ดขาด หลังจากที่พวกเขาคว้าตัวฟิลิกมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวมหาศาลถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า ดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลจะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จแล้วก็ทีมหงส์แดงนะครับก็จะต้องเตรียมเม็ดเงินมหาศาลอย่างแน่นอนสำหรับดีลนี้ โรมาโน่เชื่อจูดเบลลิงแฮมเป็นมิดฟิลด์ที่แพงที่สุดในโลกในอนาคต ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังเชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกได้ในอนาคต เสือเหลืองนะครับคว้าตัวแข้งดีกรีทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ราคาเพียงแค่ ยี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบแทนด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมและถูกคาดหมายกันว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นแข้งชั้นนำของโลกในเวลาอันใกล้นี้นะครับ แม้จะอายุน้อยนะครับแต่ก็เล่นอย่างโดดเด่นทำสถิติเป็นแข้งดาวรุ่งคนแรกของอังกฤษที่ยิงได้สี่เกมติดต่อกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งทางฟาบริซิโอ โรมาโนเชื่อว่าในอนาคตจูดเบลลิงแฮมจะก้าวขึ้นมาเป็นกองกลางที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก จูดเบลลิงแฮมทำแล้วแปดประตูในฤดูกาลนี้รวมถึงสี่ประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโรมาโนโพสต์ทางทวิตเตอร์นี่แค่เดือนตุลาคมเท่านั้นนะเขาเป็นมิดฟิลด์และเขาเพิ่งอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นจูดเบลลิงแฮมอาจจะกลายเป็นมิดฟิลด์ที่มีค่าตัวแพงที่สุดที่เคยมีมา ปัจจุบันกองกลางที่แพงที่สุดก็คือเฟลิเป้ คูตินโญ่ที่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปสู่บาร์เซโลนาในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์รองลงมาก็คือปอล ป็อกบาที่ย้ายจากยูเวนตุสไปสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ราคา แปดสิบเก้า ล้านปอนด์นะครับ เชียร์เลอร์จวกโกเมสจังหวะหงเสียประตูอลันเชียร์เลอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษตำหนิโจโกเมสกองหลังของลิเวอร์พูลในจังหวะที่เสียประตูให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าโอโบยนี่ทำประตูเดียวในเกมนี้ให้กับเจ้าป่าคว้าชัยชนะได้ หนึ่งศูนย์ เก็บสามคะแนนสำคัญพร้อมกับขยับหนีบ๊วยก่อนที่เลสเตอร์ซิตี้จะลงสนามในวันอาทิตย์นี้ทางอลันเชียร์เลอร์นะครับตำหนิโจโกเมสที่นอกจากจะเป็นคนทำให้ทีมเสียฟรีคิกซึ่งต่อมาก็เป็นประตูชัยของเจ้าป่าแล้วยังยืนตำแหน่งได้ไม่ดีทำให้ทีมต้องเสียประตูอีกด้วย มันเป็นการเอาบอลลงที่ยอดเยี่ยมของสตีฟคุกทางด้านขวาจากนั้นก็สามารถผ่านบอลเข้าไปในพื้นที่ที่อันตรายได้เชียร์เลอร์กล่าวเขาไม่ได้เลือกใครเป็นพิเศษก็แค่ปาดบอลเข้าไปและหวังว่าจะมีใครยื่นเท้าสะกิดเข้าประตูโดยมีไตโบอวายนี่วิ่งเข้าไปอย่างสมบูรณ์แบบแต่สองเซนเตอร์ของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะโจโกเมสเขาไม่ได้ประกบใครเลย น่าผิดหวังโรเบอร์สันเซ็งลิเวอร์พูลไม่คมเองทำพลิกพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ขาดความเฉียบคมแอนดรูโรเบอร์สันนะครับระบุทีมของตนจบสกอร์กันได้แย่เองในเกมที่พ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยบอกว่าหงแดงจะทำพลาดแบบนี้เหมือนในอดีตไม่ได้อีกแล้วแอนดรูโรเบอร์สันนะครับแบ็กซ้ายสายบวกของลิเวอร์พูลกล่าวว่าทีมของตนขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์เองจนทำให้ออกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ ที่สนามซิตี้กราวด์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับก่อนลงเล่นในเกมนี้แทบทุกคนฟันธงว่าหงแดงจะเป็นฝ่ายได้สามคะแนนเต็มหลังจากพวกเขากำลังมีโมเมนตัมที่ดีด้วยการชนะในลีกมาสองนัดติดต่อกันขณะที่ฟอเรสต์เป็นอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเจ้าถิ่นได้ประตูชัยจากไตโวโอเวโยนี่ในนาทีที่ ห้าสิบห้า จนทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ในลีกเป็นนัดที่สามของซีซั่นนี้ทั้งๆที่เพิ่งเตะไปเพียงแค่สิบเอ็ดเกมเท่านั้นโรสันเปิดเผยว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่ยอมรับได้ยากจากสถานการณ์ของเราแล้วนะเราไม่ควรที่จะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้เลยแน่นอนว่าเราอยากจบสัปดาห์นี้ให้ได้ด้วยสวยๆพยายามเก็บให้ได้เก้าคะแนนเต็มซึ่งจะทำให้เรามีสถานะที่ดีแต่มันไม่เกิดขึ้นผมคิดว่ามันชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าแค่ประตูเดียวก็เพียงพอที่จะตัดสินเกมนี้ได้ในครึ่งแรกทั้งทีมต่างก็รับมือกับเกมรุกของอีกฝ่ายได้อย่างอยู่หมัดแต่ละฝั่งมีโอกาสทำประตูได้ไม่มากนักในช่วงครึ่งแรกแต่หลังจากพวกเขามาได้ประตูเราเล่นเกมรับในจังหวะลูกฟรีคิกกันในแย่เองและมันก็ทำให้เราต้องตกตามหลัง หนึ่งศูนย์ ต้องให้เครดิตกับฟอเรสต์ผมคิดว่าพวกเขาเล่นได้ดีมากๆแต่ผมก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมวันนี้เราถึงทำประตูกันไม่ได้ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆเรามีโอกาสทำประตูหลายต่อหลายครั้งในครึ่งหลังเราได้เล่นลูกเซตพีซหลายครั้งซึ่งที่จริงเราก็รู้ว่านี่จะเป็นอาวุธที่ดีของเราในวันนี้ได้บอลหลายจังหวะที่โยนเข้าไปน่ะมันเป็นการผ่านบอลที่ดีมากมีหลายจังหวะที่เราได้โหม่งหรือไม่ก็บอลไปหล่นตรงเท้าของนักเตะของเราได้แต่เราก็ไม่มีความนิ่งมากพอที่จะทำประตูได้ฟังนะถ้าเราทำประตูได้แล้วนะตอนนี้เรากำลังจะพูดไปอีกแบบเลยแต่เราทำอย่างนั้นไม่ได้เองเรามีโอกาสมากพอที่จะเป็นผู้ชนะในวันนี้ไม่ใช่แค่มีลุ้นได้ผลเสมอเท่านั้นมันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆในอดีตเราเคยเจอกับเกมแบบนี้มาบ้างแต่สถานการณ์ของเราณตอนนี้นะเราปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราไม่ได้นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกช้ำใจกันมากๆตอนที่อยู่ในห้องแต่งตัว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ